เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม Loongjump ฮะวันนี้อยู่กับเกมโยกังครับซึ่งหัวข้อในวันนี้ของเรานะฮะเราจะมาพูดถึงการคราฟของนั่นเองซึ่งการคราฟของนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนถามผมมาบ่อยมากเป็นคำถามที่เราต้องบอกเลยว่าถึงต้องกับทำคลิปเลยครับการคราฟของนะฮะจะมีทั้งหมด 3 อาชีพด้วยกันนะทุกคนนะซึ่ง 3 อาชีพนี้นะฮะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับซึ่งอาชีพแรกเลยนะเป็นอาชีพที่นิยมที่สุดเลยละกันนั่นก็คือการผลิตเสื้อผ้านั่นเองนี่การผลิตเสื้อผ้าก็คือเป็นการผลิตเสื้อผ้าปลอกแขนตัวของรองเท้าแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเกราะในนั่นเองอันนี้จะให้รู้กันก่อนเนาะต่อไปครับอีกอาชีพหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการผลิตอาวุธนั่นเองครับขออนุญาตเปิดตลาดให้ดูแล้วกันการผลิตอาวุธนะฮะก็นี่เลยครับผมก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆของเรานะครับที่เราใช้กันนั่นเองนะฮะหรือว่าคนอื่นใช้กันนะแต่ละอาชีพก็จะมีการแยกเป็นหมวดหมู่เหมือนเสื้อผ้าเลยนะครับคราวนี้ครับอย่างสุดท้ายนั่นคือการทำประดับนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเป็นวันที่ 4 ของเกมนะฮะได้ทำการปลดหินบางอย่างมาแล้วนั่นก็คือหินที่เอาไว้การได้ผงตัวนี้ฮะผงหินม่วงฮะซึ่งผงหินม่วงนี้ก็ได้มาจากการที่เราเนี่ยย่อยตัวของหินธาตุต่างๆนะครับก็จะมีหินธาตุไฟลมน้ำพิษนะครับก็ตามนี้เลยนะจ๊ะโอเคคราวนี้ฮะเราจะมาพูดถึงการคราฟกันนะครับการคราฟนะฮะเราเนี่ยสามารถเลือกได้1อาชีพเท่านั้นนะครับซึ่งการ1การคราฟของเราเนี่ยนะฮะต้องใช้ค่าความเหนื่อยด้วยนะทุกคนค่าความเหนื่อยคืออะไรคุณเข้ามาดูตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะค่าความเหนื่อยนี่จากที่คนเห็นนะฮะผมเนี่ยได้ทำการคราฟไปแล้วนั่นเองซึ่งเราจะเห็นอยู่แล้วนะฮะว่าค่าความเหนื่อยเนี่ยนะครับมันเป็น8/200นั่นเองนะครับ8/200คืออะไร8/200คือผมเนี่ยทำการคราฟไปทั้งหมดแล้ว4ครั้งด้วยกันอ้าวพี่ครับ4ครั้งทำไมเป็น8ล่ะอย่างที่ทุกคนรู้กันครับผมว่าค่าความเหนื่อยนั้นนะฮะการคราฟ1ครั้งไม่ว่าจะเป็นไอเทมอะไรก็ตามจะทำการเสียค่าเหนื่อยเนี่ย2หน่วยเราสามารถดูได้ยังไงมาดูกันนี่ฮะเห็นไหมฮะตัวละครเนี่ยเราจะเห็นบอกเขาบอกไว้เลยว่าชิ้นเนี้ยเนี่ยเราเนี่ยจะต้องเสียค่าความเหนื่อยนะครับบวก2นะครับก็คือเพิ่มขึ้น2นี่เองแล้วถ้าสมมติว่าพี่ครับแล้วถ้าไอ้ค่าความเหนื่อยเนี่ยมันตันเนี่ยต้องทำยังไงค่าความเหนื่อยนะฮะถ้าจะตันเนี่ยเขาเนี่ยจะทำการรีให้เราทุกๆวันนั่นเองซึ่งเวลาในการรีนั้นนะฮะนั่นก็คือเวลาเที่ยงคืนนั่นเองพอเที่ยงคืนปุ๊บเนี่ยมันจะทำการรีให้เหลือ0/200เหมือนเดิมนั่นเองคราวนี้เรามาดูอีกระบบหนึ่งฮะซึ่งเป็นระบบที่สำคัญมากๆเลยนั่นคือระบบเลเวลซึ่งคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยเลเวล3แล้วนะฮะความชำนาญเนี่ยนะครับคือ0/600ค่าความชำนาญเนี่ย0/600คืออะไรค่าความชำนาญก็คือการที่เราทำอุปกรณ์นะครับซึ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ต่ำๆหรือระดับที่เป็นระดับ1หรือระดับ2เนี่ยนะฮะจะทำให้ค่าความชำนาญของเราเนี่ยอาจจะไม่เพิ่มมาดูกันครับอันนี้เนี่ยจากที่ทุกคนเห็นนะฮะมันคือค่าความชำนาญระดับ1หมดเลยนะของ50เนี่ยจะคือค่าความชำนาญระดับ1นั่นเองอันนี้คือต่อไปของ60แล้วนะฮะของ60เนี่ยเราจะสามารถทำได้ตอนไหนเราจะสามารถทำของ60ได้ตอนเราอยู่ในระดับ2นั่นเองเดี๋ยวผมมาพูดแล้วกันว่าการทำระดับเนี่ยหรือเพิ่มความชำนาญเนี่ยมันมีวิธีการปั๊มไหมเดี๋ยวเรามารับชมกันก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหากันฮะขอรบกวนเวลาคุณสักครู่ฮะสำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกอยู่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสะดวกปลอดภัยเติมไวแน่นอนผมขอแนะนำเลยร้าน ACK Game Topup Center บริการรับเติมเกมมือถือไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Honkai Star Rail Team Fight of Tactics ROV Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าหากคุณสนใจสามารถทักได้ที่ Facebook Fanpage ACK Game Topup Center หรือ Line @ACK Top Up และอย่าลืมบอกกันด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Loongjump ฮะ เพราะว่าจะได้สนับสนุนผมไปในอีกทิศทางหนึ่ง ขอบคุณมากครับ เรามาพูดกันต่อเห็นไหมฮะผมระดับ3เนี่ยเท่ากับว่าผมเนี่ยต้องทำเลเวลอะไรฮะต้องทำของเลเวล80 ขึ้นไปเท่านั้นถึงจะได้ความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนั่นเองเห็นไหมฮะคุณจะเห็นแล้วนะว่ามันต้องได้เพิ่มหนึ่งเนี่ยจากการที่ผมต้อง craft 80 เพราะผมอยู่ระดับ3นั่นเองคราวนี้เรามาพูดถึงกันละกันว่าวิธีการปั๊มค่าความชำนาญเนี่ยมันปั๊มยังไงค่าความชำนาญนะฮะเลเวลแรกนะฮะต้องใช้ค่าความชำนาญอยู่ที่200นะครับแล้วเราถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นเลเวล2ล่ะต้องใช้เท่าไหร่เลเวล2เนี่ยใช้ค่าความชำนาญอยู่ที่300คราวนี้เรามาดูกันครับว่าการปั๊มค่าความชำนาญนั้นเราต้อง craft อะไรบ้างเริ่มต้นจากเสื้อก่อนเลยละกันสำหรับเสื้อนะฮะหรือคนที่ทำการประดิษฐ์เสื้อผ้านั่นเองกดคลิกที่นักดาบ1ครั้งนะฮะมันจะทำการย่อนักดาบไปและกดที่วัสดุแล้วก็เลื่อนขึ้นมาหน่อยฮะเลเวลแรกเนี่ยให้เราทำการคุณเห็นไหมว่าคัมภีร์ผ้าปอนั่นเองเลเวลแรกเนี่ยเราต้องทำการ craft อันนี้ฮะซึ่งการ craft อันนี้ได้ยังไงใช่ไหมจะ craft ยังไงคุณจะเห็นไหมว่ามันวัตถุดิบเนี่ยมันคืออะไรสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยแล้วมันจะมีคำอธิบายบอกหมดเลยว่าไอ้วัตถุดิบเนี้ยมันได้จากอะไรมันได้จากการที่เราเนี่ยทำการย่อยเสื้อเลเวล2หรือก็คือเสื้อเลเวล40แล้วก็เลเวล50นั่นเองเมื่อย่อยมาแล้วเนี่ยเราจะได้อันนี้1ชิ้นต่อ1ตัวนั่นเองตามนี้นะทุกคนนะส่วนถ้าเป็นเลเวล2ล่ะใช้อะไรย่อยมาดูครับเลเวล2เนี่ยเห็นไหมนั่นก็คือคัมภีร์ผ้าฝ้ายนั่นเองคัมภีร์ผ้าฝ้ายเนี่ยนะฮะก็ใช้ของเลเวล3นั่นคือของเลเวล60ถึง70นั่นเองนะครับเข้าใจแล้วใช่ไหมทุกคนอันนี้ถ้าเลเวล4ล่ะเลเวล3ล่ะระดับ3ล่ะผมต้องใช้อะไรระดับ3ก็ต้องทำฮะแต่ระดับ3เนี่ยเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อคุณจะเห็นว่าผมเนี่ยจะทำเนี่ยต้องใช้เลเวล80ถึง90เท่านั้นถึงจะสามารถย่อยได้นั่นเองครับหรือว่าสามารถที่จะทำค่าความชำนาญเพิ่มให้เป็นระดับ4ได้นะครับส่วนตัวของการตีรูปหรือว่าการทำวุธนะฮะมาดูกันว่าเราจะปั๊มด้วยยังไงนะซึ่งค่าความชำนาญเนี่ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะจะเหมือนกับตัวของเสื้อผ้าเลยไม่ว่าจะค่าความชำนาญค่าความเหนื่อยจะมีเท่ากันหมดแต่เนี้ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยอันนี้คือเป็นร้านค้าฝ่ายตรงข้ามนะฮะซึ่งผมเนี่ยจะไม่สามารถ craft อาวุธได้เพราะเราเลือกตัวของเสื้อผ้าไปแล้วเราต้องทำการจ้างเขานั่นเองครับเดี๋ยวเรื่องหัวข้อการจ้างเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอันนี้มาดูก่อนว่าการผลิตอาวุธนั้นสามารถผลิตอะไรได้มาดูฮะนี่ครับผมวัสดุฮะนั่นก็คือตัวของลวดโลหะนั่นเองซึ่งลวดโลหะนี้นะฮะที่ทุกคนตามหากันอยู่ว่าไอ้ลวดโลหะบริสุทธิ์เนี่ยมันได้จากไหนวิธีที่1คือคุณเป็นนัก craft ตัวของอาวุธนั่นเองซึ่งนัก craft อาวุธนะฮะของเราเนี่ยนะฮะใครที่เป็นนัก craft อาวุธเนี่ยจะสามารถที่จะทำการ craft ลวดโลหะได้นะลวดโลหะเนี่ยนะฮะวัตถุดิบนี้นะฮะจะไม่สามารถใช้คู่กับตัวของการทำอาวุธได้แต่เอาไปทำกับเสื้อผ้าได้นั่นเองซึ่งเกมนี้เนี่ยมันฉลาดครับก็จะทำการให้ใช้ของกันไปกันมานั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดคือมันเนี่ยเป็นระบบที่น่าเล่นมากนะครับผมเพราะว่าเราสามารถที่จะจ้างคนอื่นได้ถ้าเราทำเป็นเสื้อผ้าแล้วถ้าเราทำอาวุธเราก็สามารถทำลวดโลหะไปขายได้นั่นเองนะครับหรือถ้ากินนิ่มๆก็คือตั้งร้านขายได้เหมือนกันหรือว่าตั้งร้านในการรับจ้างทำนั่นเองแต่การรับจ้างทำเนี่ยจะมีข้อเสียอยู่เดี๋ยวผมมาพูดทีเดียวมาดูกันต่อลวดโลหะเนี่ยเราใช้วัตถุดิบอะไรในการทำใช่ไหมทุกคนมาดูตรงนี้ฮะเหมือนเดิมคลิกเหมือนเดิมครับมันบอกว่าให้เราเนี่ยนะฮะทำการ ย่อยนะครับผมอาวุธเลเวล2นะครับก็คืออาวุธเลเวล35 ขึ้นไปนั่นเองเมื่อย่อยแล้วเนี่ยจะได้อันนี้มา 1 ชิ้น แต่เวลาในการใช้ทำนะฮะจะใช้ทั้งหมด 10 ชิ้นต่อ 1 ชิ้นของลวดโลหะนั่นเอง แล้วถ้าเป็นระดับ2นะระดับ 2 ก็เหมือนกันครับนี่เห็นไหมฮะใช้อาวุธเลเวล60ฮะถึงจะทำลวดเหล็กหล่อได้นั่นเองเหมือนกันเลยเห็นไหมเหมือนกับตัวเสื้อผ้าเลยคราวนี้ครับอาชีพสุดท้ายนั่นคืออาชีพตัวของการทำประดับนั่นเองซึ่งอาชีพการทำประดับนะฮะเพิ่งปลดมาวันนี้เลยหรือวันที่ 4 ของเกมนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะฮะการทำตัวของคุมไฟนะครับหรือว่าการทำประดับเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าประดับเนี่ยจะใช้ตอนเมื่อไหร่นะการที่เราจะใช้การผลิตนี้จะใช้ตอนเลเวล75นั่นเองคุณจะเห็นไหมมันจะเป็นประดับเลเวล75นะครับผมให้ดูประดับเลเวล75นี่นะครับประดับเลเวล75 70นะครับบางทีก็7มันจะมีบางชิ้นนะฮะที่จะเป็น75นี่แล้วก็จะมีความสามารถพิเศษต่างๆนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการทำประดับซึ่งทุกคนต้องมาทำเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่ปลด passive ตัวของ skill พิเศษให้นั่นเองนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะมาพูดกันต่อครับผมการทำโคมไฟเนี่ยวิธีการปั๊มของการทำโคมไฟหรือการทำประดับเลเวลประดับเนี่ยทำยังไงมาดูกันครับการที่เราจะทำนะพิษระเบิดเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการทำของอาวุธนั่นเองนะครับซึ่งการทำอาวุธนั้นต้องใช้พิษระเบิด แล้วก็ต้องใช้ผ้าปอด้วยนะครับซึ่งอาวุธเนี่ยต้องใช้ 2 อย่างเลยนะฮะมาดูกันว่าไอตัวพิษระเบิดเนี่ยทำยังไงนะฮะถึงจะได้มานั่นคือต้องใช้ของทั้งหมด 5 สิ่งด้วยกันอย่างที่ทุกคนเห็นนะอันนี้โสมหาได้ซื้อได้เลือดขวดเล็กหาได้ซื้อได้แล้ว 3 อันนี้ล่ะมันคืออะไร 3 อันนี้นะฮะผงอันแรกก่อนเลยผงหิน greenstone มันคือการย่อยหินหยกนั่นเอง หรือการย่อยหินสีเขียวนั่นเองฮะที่เราไม่ได้ใช้ผงหิน bluestone นะครับเป็นการย่อยหินสีฟ้านั่นเองหินสีฟ้าที่เราไม่ได้ใช้อันไหนนะสามารถย่อยแล้วจะได้ผงนี้มา และก็ผงสุดท้ายฮะที่ผมบอกว่ามันเพิ่งเปิดมานี่ครับมันคือผงเราต้องทำการย่อยธาตุนะครับผมซึ่งหินธาตุนี้นะฮะจะได้รับจากการที่เราไปตี Guild War นะครับสงครามฝ่ายนะครับอยู่ติดอันดับ top 1-5 นะฮะแล้วก็ทำการฟันหินนั่นเองซึ่งกิจกรรมฟันหินเพิ่งมานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับผมคราวนี้ผมจะมาอธิบายแล้วกันนะครับว่าเราเนี่ยจะ craft อุปกรณ์เนี่ยนะครับของเลเวล50 60นะฮะที่เป็นตัวของเสื้อเนี่ยต้องทำยังไงมาดูกัน อันนี้คือขั้น basic นะทุกคนนะมาดูต่อครับเสื้อเนาะคุณจะเห็นนะฮะเสื้อเนี่ยสมมติว่าผมจะทำของหมอนะครับหมอเลเวล50ใครที่เลเวล50นะฮะหรือว่าอาชีพไหนก็ตามก็เลือกตามอาชีพของตัวเองไป อย่างเช่นของผมเนี่ยเป็นหมอเนาะผมเลือกหมอ50ก่อนคราวนี้หมอ50ฮะใช้อะไรบ้างใช้หนัง 4 ชิ้น แล้วก็ใช้อันนี้นะฮะปอเนี่ยกี่ชิ้น 155 ชิ้นนะฮะแล้วก็จะใช้ตัวลวดโลหะบริสุทธิ์ 1 ชิ้นนะฮะถ้าเราเนี่ยเป็นตัวของนักประดิษฐ์เสื้อ เท่ากับว่าเราเนี่ยจะไม่มีลวดโลหะใช่ไหมการไม่มีลวดโลหะเราต้องทำไงฮะนั่นคือเป็นการจ้างนั่นเอง หรือไปเปลี่ยนอาชีพ แต่การเปลี่ยนอาชีพหรือสายผลิตนั้นจะไม่ดี เพราะว่าการเปลี่ยนอาชีพสายผลิตเนี่ยจะทำให้ค่าความชำนาญหรือระดับที่เราทำมาเนี่ยหายไป reset ใหม่หมดเลยนะครับกลับมาใหม่ก็ reset ใหม่หมดนะฮะต้องบอกเลยว่าอันนี้เราไปจ้างเขาดีกว่า คราวนี้เรามาดูระบบการว่าจ้างเนี่ยเราต้องทำไงให้เราเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยให้เราเนี่ยเข้าไปที่ตัวของแผงลอย แล้วเลือกหัวข้อรายการการผลิตนั่นเองคราวนี้ครับมาดูรายการผลิตนะฮะคราวนี้คุณจะเห็นหัวข้อทั้งหมด 3 หัวข้อใช่ไหมตีขึ้นรูปเนี่ยอันนี้คือทำอาวุธหรือทำลวดโลหะบริสุทธิ์ที่เราต้องการนั่นเอง แล้วก็ ตัดเย็บเนี่ยก็คือร้านทำเสื้อผ้านั่นเองนะครับต่อไปโคมไฟโคมไฟคืออะไรโคมไฟคือการทำประดับนั่นเองเราต้องการอะไรฮะลวดโลหะใช่ไหมเท่ากับว่าลวดโลหะเนี่ยมันคือแค่เลเวล1ก็สามารถทำได้แล้วถูกไหมเราก็ไปหาก่อนว่าเฮ้ยลวดโลหะเนี่ยเลเวล1ใช่ไหมอ่ะสมมติผมกดอันนี้นะสมมติเฉยๆนะครับอ่ะคราวนี้ฮะเวลาเราจะจ้างเขาเนี่ยให้เราดูอะไรก่อนให้เราดูค่าความเหนื่อยครับว่าค่าความเหนื่อยเขาเนี่ยเหลือเกิน2หรือเปล่าอันเนี้ยมัน0/0เท่ากับว่าอะไรเท่ากับว่าเขาเหลือแค่0ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจ้างได้นะครับหรือเราไม่สามารถจะจ้างเขาในการทำได้เพราะการจ้างนั้นนะฮะต้องใช้ค่าความเหนื่อยเท่ากับเท่าไหร่2ต่อชิ้นนะครับก็เหมือนการที่เราคราฟของเรานั่นเองเอานี้ฮะอีกอย่างหนึ่งที่ควรสังเกตนะนั่นก็คืออันนี้เลยคุณจะเห็นว่าค่าแปรรูปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าค่าแปรรูป500เหรียญยุทธภพ500เหรียญยุทธภพนี่คืออะไร500เหรียญยุทธภพคือเหรียญลูนั่นเองหรือเหรียญที่เราทำการขายของให้กับตัวของ NPC แล้วเราจะได้ตัวของเหรียญลูมานั่นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดฮะจากที่ผมเคยเล่นตัวของจีนมานะครับผมเนี่ยลองแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยจะใช้เนี่ยเหรียญลูเนี่ยหรือเหรียญยุทธภพเนี่ยต้องเป็นเหรียญที่ไม่โดนล็อกเท่านั้นนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเนี้ยมันใช้เหรียญโดนล็อกได้หรือเปล่านะครับถ้าใครใช้เหรียญโดนล็อกได้ช่วยมาพิมพ์บอกหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่มีเหรียญล็อกเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับก็คือค่าแปรรูปเหรียญยุทธนะฮะเหรียญยุทธนี่นะฮะต่อความเหนื่อยนะเท่ากับเท่าไหร่เราเวลาเรา craft เนี่ยเราต้องเสียเหรียญยุทธเท่าไหร่ฮะ500หรือ1,000ถูกต้องครับผมนั่นก็คือเหรียญ1,000เหรียญนั่นเองเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าการแปรรูปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า500ต่อ1ค่าความเหนื่อยซึ่งเราแปรรูปเนี่ยต้องทำการใช้ค่าความเหนื่อยถึง2ค่าความเหนื่อยเท่ากับเราต้องเสียเท่าไหร่ 1,000 เหรียญยุทธนั่นเองเก่งมากฮะแค่นั้นเองฮะเมื่อเราจ้างเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเราก็จะได้มานะครับแบบสบายๆเลยผมแนะนำนิดนึงแล้วกันให้ทุกคนดูที่ค่าเหนื่อยกับตัวของค่าแปรรูปให้ดีอันนี้จะเป็นวัตถุดิบที่ทำง่ายเราก็ไม่ต้องสนใจเลเวลก็ได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะฮะถ้าเราไปทำของ50 60ให้เราเนี่ยดูค่าระดับหน่อย
คุณเบื่อกันไหม เกมที่ต้องเปิดฟาร์มตลอด 24 ชั่วโมง ทำให้มือถือของเราต้องรับภาระหนัก แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว และปัญหาเครื่องร้อน แต่ปัญหานี้จะหมดไป เพียงแค่คุณใช้แอป LDCloud ที่จะช่วยให้ออนไลน์เกมตลอด 24 ชั่วโมง แม้คุณไม่ต้องเปิดมือถือ และไม่ต้องมุด VPN เหมือนแต่ก่อน เพราะที่นี่มีเซิร์ฟเวอร์หลากหลาย ให้เลือกใช้บริการกัน เช่น สิงคโปร์ ไต้หวัน ญี่ปุ่น เกาหลี และอเมริกา นึกถึง Cloud Phone นึกถึง LDCloud
การ craft นะฮะต้องบอกงี้นะครับผมเมื่อเราลวดโลหะจ้างเขาเสร็จแล้วใช่ไหมคราวนี้เราจะมาทำของเราใช่ไหมแต่ค่าระดับเนี่ยมีความสำคัญด้วยระดับตรงนี้นะมีความสำคัญด้วยถ้าเราอยู่ในระดับหนึ่งบอกเลยตามตรงว่าเวลาเรา craft ของ50มาเนี่ยร้อยทั้งร้อยเลยจากที่ผมลอง craft มา10ครั้งไม่ได้ของทองเลยได้แต่สีม่วงแต่ถ้าเราอยากได้ของทองการสุ่มเนี่ยนะฮะแนะนำว่าให้อยู่ระดับ2ก่อนค่อยมาทำซึ่งการทำระดับ2นั้น ใช้เวลาแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับในการทำเนาะโอเคป่ะทุกคนและที่สำคัญที่สุดฮะการพัฒนาเนี่ยนะฮะคุณจะเห็นว่าเนี่ยมันเขียนว่าพัฒนา2ใช่ไหมไอ้พัฒนา2เนี่ยมีโอกาสแค่ 5% เท่านั้นแต่ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสออกนะครับผมนี่แต่ถ้าระดับ1มีไหมมีเหมือนกันไอเนี่ยนะฮะวิวัฒนาการหรือพัฒนาการเนี่ยระดับ1ระดับ2เนี่ยมันต่างกันยังไงมันต่างกันที่เลือดและพลังป้องกันแค่2เองเราไม่ต้องไปซีเรียสมากนะฮะแนะนำว่าพอเหมาะพอไม่ต้องไปทำเฮ้ยต้องพัฒนา2เลยไม่จำเป็นแค่พัฒนา1ก็พอแล้วเพราะว่าของพวกนี้เราใช้แค่แป๊บเดียวและเราก็เปลี่ยนของจริงๆหนักๆจริงๆเนี่ยจะไปทำของเลเวล80กันสำหรับในคลิปนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่กันนะไม่รู้ว่าจะเต็มหรือเปล่านะครับถ้ามีอะไรสอบถามกันก็พิมพ์ไว้ด้านล่างใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงจำเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคิดว่าน่าจะเข้าใจกันถ้าไม่เข้าใจก็บอกผมด้วยแล้วกันแล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันครับ